สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่บริษัทสหฟาร์มได้เข้ามาร่วมงานกับฮาลาลเอ็กซ์โปค่ะ ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทสหฟาร์มมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ สหฟาร์มนะคะ เป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวมุสลิม เพราะถือว่าเป็นสินค้าฮาลาลแท้ 100% ค่ะ สหฟาร์มนะคะ ได้รับการรับรองฮาลาลจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังได้รับรางวัล Prime Minister Award สาขา Best Halal และ Best Exporter ประจำปี 2567 ค่ะ
เวลาที่เรามีมาตรการหรือมีนโยบายทางด้านมาตรฐานฮาลาลซึ่งในความเป็นจริงแล้วโรงเชือดเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของ standard ฮาลาลเนี่ยมีความยากที่สุดก็ต้องยอมรับว่า GLB หรือสหฟาร์มเนี่ยปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจได้ว่ารางวัล Best ฮาลาลเนี่ยนะครับไม่ได้ได้มาด้วยโชคช่วยนะครับเป็นความสามารถของทางสหฟาร์มและ GLB ล้วนๆนะครับก็ให้ความไว้วางใจครับทานไก่จากสหฟาร์มฮาลาลแน่นอนครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานดร.ปัญญาโชติเทวันนะครับที่ให้มีสหฟาร์มในวันนี้นะครับรวมกับผู้บริหารระดับสูงพนักงานทุกท่านคู่ค้าลูกค้าทุกๆคนนะครับที่สนับสนุนสหฟาร์มเราทำสินค้าที่เป็นฮาลาลที่มีคุณภาพปลอดโรคปลอดภัยได้ตามมาตรฐาน
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตนี้นะครับทุกผลิตภัณฑ์ของเรานะครับก็ เป็นฮาลาลทั้งหมดนะครับ 100% นะครับผม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงสุดเลยนะคะ ของชีวิตก็ว่าได้นะคะ ต่อวงตระกูลโชติเทวัน แล้วก็ต่อองค์กรกลุ่มบริษัทสหฟาร์มนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนสินค้าของกลุ่มบริษัทสหฟาร์มตลอด 50 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนตัวของผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็วันนี้รู้สึกประทับใจมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
นับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ ที่สินค้าไทยได้ก้าวเข้าสู่เวทีโลกค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากสนับสนุนบริษัทสหฟาร์มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ